เพราะว่า มันไปปลายท้ายๆเนี่ยมัน ไม่มีเรื่องอื่นแล้ว ไม่มีเรื่องอย่างอื่นเลย มันไอความหลงมันจะเป็น ความหลงส่วนใหญ่เป็นความหลงของการที่ เป็นความเคยตัวเคยใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมมันจะเข้าไปปฏิบัติ เพื่อจะให้ไปได้ไปถึงไปเป็นไปบรรลุนิพพาน แล้วก็จะหลงไปทำตามมัน แล้วก็ อ้าว สติปัญญาก็มาฮะ ธรรมชาติเดิมแท้มันสังขารไม่ได้นะวะ ธรรมชาติดั้งเดิม มันสังขารไม่ได้ มันพ้นจากสังขารมันเป็นวิสังขาร เป็นสุญญตาธาตุนิพพานธาตุ เป็นอมตะมันไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายอ้าวแล้วทำไมมัน จึง ไปหลงไปเป็นผู้ที่กระทำผู้ปรุงแต่ง ผู้พยายามปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราได้นิพพานไอ้นี่มันสังขารทั้งหมดนะส่วนสังขารนี่มันหลงสังขารนี่ว่าพอรู้เท่าทันอย่างนี้มันก็วางไปเลย ปล่อยวางผู้ที่ปฏิบัติธรรมไป มันก็กลายไปเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารเดี๋ยวก็หลงอีกแล้ว เดี๋ยวก็หลงอีกจนกว่าจะสิ้นหลงจริงๆอ่ะ แล้วแต่มัน เวลาละเอียดจริงๆเวลามันเห็นด้วยใจจริงๆว่าสังขารมันเกิด พอมันสิ้นหลงแบบนั้นสิ้นหลงที่จะไปกระทำ ไปเอาตัวเข้าไปปฏิบัติธรรม เพื่อให้เรานิพพานเนี่ย พอรู้ต้นทานบ่อยๆไอ้ตัวที่เอาจะพยายามเอาตัวเราเข้าไปปฏิบัติธรรมให้บรรลุนิพพานเนี่ยว่าไอ้เอาตัวเราไปปฏิบัติเอาตัวเราไปปฏิบัติแม้แต่วิธีการปฏิบัติแม้แต่นิพพานที่เราคาดหวังจะไปเป็นมันเป็นสังขารทั้งหมดตัวเราผู้ปฏิบัติวิธีการปฏิบัติและพฤติกรรมของจิตที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็นิพพานที่จะไปเอาล้วนแต่เป็นสังขารทั้งหมดไม่ใช่ธรรมชาติของนิพพานธาตุสุญญตาธาตุที่เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมไม่ได้มันสังขารไม่ได้เลย มันสังขารเลยไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏอ้าวแล้วทำไมเป็นหลงกับธรรมชาติที่ปรากฏหมดวะเนี่ยแล้วพอรู้ตัวทันเนี่ยมันก็จะวางไอ้พฤติกรรมแบบนั้นไป พฤติกรรมที่หลงสังขารแล้ววางวางวางไปเรื่อยๆตัวเนี้ยความหลงสังขารมันก็น้อยลงไอ้ที่หลงไปกับพฤติกรรมแบบนั้นน้อยลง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 ไปเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ไม่หลงสังขารเพราะไม่หลงสังขารเนี่ยปุ๊บหนึ่งสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาคือ เห็นสังขารมันเกิดขึ้นมาจากความว่าง ความไม่มีอะไรเลย ไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีแหล่งกำเนิด ของ สังขารในใจเลยสังขารมันเกิดดับอย่างเก้อเก้อขึ้นมามันเกิดขึ้นมาจากไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีแหล่งกำเนิดที่มันเกิดมาเลยมันเกิดมาเหมือนกับมันเกิดมาจากท้องฟ้าเกิดมาจากความว่างของธรรมชาติของอากาศเลย ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยแล้วสังขารนั้นก็เกิดเองแล้วดับหายไปในความว่างเองเกิดเองหายไปในความว่างเองเกิดเองหายไปในความว่างเอง มันก็หมดภาระทางใจไปเลย อย่างเงี้ย อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านกล่าวว่าผู้ใดพบใจ ผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานสมจริงอย่างที่ท่านกล่าวจริงๆ แต่เราจะไปทำให้มันเป็นไม่ได้เพราะไอ้การทำให้มันเป็นไปเป็นหลงสังขารหมด ตรงเนี้ย มันเลยยากที่สุด ยากที่สุดตรงไหนอะ ยากที่สุดคือ ไอ้การรู้เห็นเช่นนี้ว่าสังขารเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีแหล่งกำเนิดเนี่ยมันต้องเป็นเอง ด้วยความบริสุทธิ์จริงๆโดยที่ไม่มีใครไปปรุงแต่งให้มันเป็นเลย แล้วมันเห็นเพียงแค่ขณะจิตเดียวก็เกินพอเลย คือมันพบใจเพียงแค่ขณะจิตเดียว ว่าอ๋อ ใจแท้ๆมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไม่มีอะไรปรากฏเลย ไอ้ที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากความไม่ปรากฏแล้วหายไปในความไม่มีอะไรปรากฏ อันนี้ต้องฝึกหรือเพียรอย่างหนัก ไม่ใช่ฝึกไปทำให้มันเป็นนะ เข้าใจเนาะ มีอะไรอีกไหม
จริงๆแล้วอะค่ะก็ปฏิบัติผิดมาเยอะมากๆอะค่ะก็ไม่อยากจะไปคิดถึงในสิ่งที่มันผิดๆไปแล้วค่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะค่ะถึงเวลานี้อะค่ะ ไม่รู้จะไปคิดถึงมันทำอะไรอะค่ะ มันก็ มันจบไปแล้วอะค่ะ
สาธุ แต่ที่จบไปแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนอื่นนะ เป็นทางที่จะสอนคนอื่นประสบการณ์ตรง การถ่ายทอดพระสัทธรรมแท้พุทธศาสนา คือการถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรง ที่เราเดินทางผิดมานี่แน่ และผ่านมันมาได้ยังไง เหมือนหลวงตาเนี่ย ก็ฟังธรรมมาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้ามาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ถ่ายทอดในสิ่งที่ เคยผิดมาแล้วก็อย่าไปเดินอีก แล้วค่อยๆละมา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 แล้วมาบอกพวกท่าน อย่างเงี้ยพวกท่านก็จะได้ไม่เดินทางผิดและพวกท่านทั้งหลาย เมื่อเดินทางถึงที่สุด แห่งทุกข์แล้วพวกท่านก็จะเอาประสบการณ์ตรงมาบอกเล่าแก่คนรุ่นหลังก่อนที่ท่านจะ ดับหายไป เอามาบอกเล่าแก่คนรุ่นหลังก็จะเป็นประสบการณ์ตรง เพราะ การถ่ายทอด ธรรมะที่แท้จริงเป็นผู้สอนที่แท้จริงไม่ได้สอนจากความจำนะ บอกเล่าประสบการณ์ตรง ที่ผ่านมาทุกข์มามากเหลือเกิน เราปฏิบัติผิดคิดผิดมีความเห็นผิด ทำผิดมามากเหลือเกินเราทุกข์ยึดถือมาให้เป็นทุกข์มามากเหลือเกิน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านจึง พูดแล้วก็เขียนไว้ก็มี ในหนังสือของท่านก่อนที่ท่านจะสิ้นลมหายใจ ในภาพ หลวงตามหาบัว ที่เป็นมี ที่ก็ถ่ายติดจิตบริสุทธิ์ด้วยนะนั่นแหละ ก็ ตอนที่ท่านดับขันธ์นิพพานนะ ว่าเราทุกข์มามากเหลือเกินชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เหมือนกับหลวงปู่เทศที่รังสีท่านเคยเขียนไว้เราทุกข์มามากเหลือเกิน ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราไม่เกิดมาให้เป็นทุกข์อีกต่อไป บอกเล่าประสบการณ์ ที่ผ่านมาได้นะอ้าวหันมานี่ พูดออกไปทางนี้ บอกเล่าประสบการณ์เพื่อเป็นประโยชน์อนุสรณ์แก่คนรุ่นหลังเอาออกมาตรงนี้นั่งตรงนี้ เพราะอันนี้มันออกไปทั่วโลกจะได้เป็นประสบการณ์ ปฏิบัติเดินทางผิดด้วยความยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์แสนสาหัสมายังไงจนมาถึงทุกวันนี้
กราบขอโอกาสค่ะคือจริงๆอะค่ะจุดเปลี่ยนของชีวิตจริงๆอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับว่า คือมีวันหนึ่งอะค่ะคือมีท่านหนึ่งอะค่ะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องท่านพูดว่า จริงๆอะชีวิตเราอะค่ะมันไม่ได้ยาวเลยมันสั้นนิดเดียวเราอะจะตายวันไหนก็ได้ แล้วท่านก็พูดอีกว่า เนี่ยใครเคยรู้บ้างแตงโมอ่ะเคยรู้บ้างไหมว่าเขาออกเรือไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้กลับมาเลย แล้วตอนนั้นน่ะ จิตน่ะเราก็คิดขึ้นมาเลยว่า เราจะต้องตายแล้วแบบ จิตมันหดเข้ามาหาตัวเองเลยค่ะว่าเราจะต้องตายแล้วสิ่งที่เราจะต้องคิดว่าเราจะทำอะไรอีกหลายอย่างสำหรับชีวิตเราอะค่ะ มันแทบจะหายไปหมดเลยมันเหลือน้อยมากๆเหลืออยู่แค่เหมือนกับปัจจุบันจริงๆเลยอะค่ะ แล้วพอเราคิดถึงว่าเราจะต้องตายคือตัวเราอะตายจริงแต่ปัญหามันจะเกิดอีกอันก็คือจิตของเราอะค่ะที่เรายังต้องมีแบบ เหมือนกับสังขารปรุงแต่งคิดนู่นคิดนี่แล้วก็ เราเป็นคนคิดเราเป็นนู่นเราเป็นนี่เราเป็นอะไรทุกอย่างเงี้ย ก็เลยมองเห็นว่า ในเมื่อตัวเราไม่มี เส้นทางของเราที่เราวางเป้าหมายไว้เมื่อกี้ว่าจิตก็ไม่มีเหมือนกันไม่ใช่หรอ แปลว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นนู่นเราเป็นนี่เป็นนั่น มันไม่ใช่เรา เราก็จะบอกสอนมันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรา ก็เพียรปฏิบัติแบบนี้ค่ะมาเรื่อยๆจนมาวันนี้ค่ะก็เลยว่า มากราบเรียนหลวงตาแล้วก็มาขอส่งการบ้านนะคะว่าเส้นทางที่หนูปฏิบัติมาเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากจะแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่า คือปฏิบัติธรรมกับหลวงตามานานมากแล้วก็ ไม่เคยวางเป้าหมายตัวเองเลย ไม่รู้ว่าการปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างไรไปแบบไหน เส้นทางที่เดินคืออะไร ก็ปฏิบัติเหมือนปฏิบัติไปปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่ถึงว่าเรื่อยๆนะคะ ก็ปฏิบัติแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างแต่พอเราวางเป้าหมายปุ๊บ ว่ากายไม่มีจิตไม่มีจิตไม่ใช่ของเรา การปฏิบัติธรรมอ่ะ รู้สึกเลยค่ะว่ามันไม่ได้ยากเลยค่ะมันจะง่ายมากเลย แล้วก็ใช้เวลาปฏิบัติ ตั้งแต่คิดตัดสินใจว่าจะ มาส่งการบ้านหลวงตาก็เพียรปฏิบัติค่ะก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แต่ว่าปฏิบัติคือเพียรมากๆแล้วก็ขยันแบบฟังไฟหลวงตาแล้วก็รวบรวมสติสมาธิปัญญาตัวเองว่า หลวงตาสอนอะไรพระพุทธเจ้าสอนอะไรหลวงตานำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาถ่ายทอดเรา ว่าอะไรคืออะไร แล้วเราก็มาสรุปว่ามันคืออะไร ก็ที่มาส่งการบ้านหลวงตาก็คือ เป้าหมายในชีวิตของเรา แล้วค่ะ
สาธุ อ้าวนั่งอยู่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป อ้าวทุกคนสัมภาษณ์ เขาเป็นอย่างนี้ได้ไงหญิงสัมภาษณ์อ้าว ลืมบอกไปพิมพ์เขามีครอบครัว มีครอบครัวไม่มีลูกมีสามีไม่มีลูก เพราะฉะนั้นก็ปฏิบัติในท่ามกลางมีครอบครัว ไม่มีลูกเพราะฉะนั้นจึงให้ถามได้เต็มที่
ให้ถามเรื่องครอบครัวใช่ไหมเจ้าค่ะโอ้ my god
ได้เลยเอาเลย
<laughs> กราบขอโอกาสเจ้าค่ะคือขอโอกาสนะคะพี่ไม่รู้ว่าพี่หรือน้อง
พิมพ์ ชื่อพิมพ์
พี่พิมพ์เขาเป็นพี่ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่อยากแก่ <laughs> คือตัวหญิงเองก็ปฏิบัติผิดเยอะมากค่ะพี่พิมพ์มันเหมือนกับว่า คือ มีช่วงก่อนหน้านี้ที่หญิงเหมือนกับ เราบอกตัวเองว่าเราอยากนิพพาน แต่ว่าเราทำทุกอย่างตรงข้ามหมดเลยอะค่ะคือพยายาม จะไปเป็นบุคคลสมบูรณ์แบบอะไม่ได้ต้องการที่จะสิ้นตัวตนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ซ้ำซ้อนเหมือนมันทับซ้อนคือเหมือนเราหลอกตัวเองอะค่ะพี่พิมพ์มีอะไรจะแชร์บ้างไหมคะ
คือจริงๆจะบอกว่าการที่เราเข้าใจผิดหรือหลงผิดอะค่ะมันเป็นประสบการณ์จริงๆค่ะตัวเราอะรู้ดีที่สุดอะค่ะว่าอันไหนอะค่ะที่เราทำอยู่บ่อยๆอะแล้วมันเหมือนกับมันไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าค่ะ คือเหมือนกับเราต้องมาสำรวจตัวเองอะค่ะ ถ้ามันแบบ ที่สิ่งที่เราคิด เราทำแบบนี้คงจะถูกจะถูกจะถูกแล้วเราก็ทำอยู่แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำอยู่แบบนี้แล้วมันไม่พัฒนาจริงๆอะ เราต้องเอะใจนิดนึงค่ะต้องผิดแน่ๆเลย ต้องผิดแน่ๆเลยเราต้องแบบคอยบอกอะค่ะต้องก็จะแนะนำว่าก็ต้องสังเกตตัวเองอะค่ะว่า ต้องช่างสังเกตอะค่ะง่ายๆให้คำแนะนำแบบนี้
ค่ะเหมือนกับ คือเหมือนกับ ยังไงอ่ะ หญิงจะบอกยังไงดี มันก็มีครั้งที่ผ่านมานี่แหละค่ะที่มันเพิ่งจะรู้ตัวว่าจริงๆเราคิด เราคิดเองอะค่ะคิดเองว่าเราเป็นแบบนั้นแต่จริงๆอะไอ้ลึกๆในใจเราเองอะมันเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้ค่ะพี่พิมพ์มันก็เลยพอรู้แบบนี้มันก็เลยแบบว่า ยอมรับว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆคือที่ผ่านมานี่คือมันไม่ยอมรับนะคะมันกลบ คือหนีความจริงไม่ยอมรับความจริงว่า อ๋อเราเป็นแบบนี้นะจริงๆเราไม่ได้ปรารถนาความพ้นทุกข์นะเราอยากให้แบบ อยากให้จิตมันดีอยากให้เราแบบ มีตัวตนที่ดีหรืออยากเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรค่ะแล้วมันก็แบบ มันก็เลยทุกข์แล้วองค์หลวงตาจะพูดเสมอเวลาองค์หลวงตาชี้เนี่ยองค์หลวงตาก็จะบอกว่าเหมือนกันหลอก พระพุทธเจ้าหลอกพระธรรมหลอกพระสงฆ์หลอกพ่อแม่ครูอาจารย์คือเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะมันเหมือนมันซับซ้อนจนมันหลอกตัวเองก่อนนะคะแล้วไปหลอกคนอื่นมันซับซ้อนแบบนั้นล่ะค่ะพี่พิมพ์
ขอโอกาสค่ะคือจริงๆอ่ะมันถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราหลอกตัวเองเราหลอกพระพุทธเจ้าก็จริงอะค่ะแต่คือสุดท้ายแล้วอะถ้าเราเข้าใจอะค่ะว่าพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าอะค่ะท่านสอนอะไรแล้วเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านสอนนะคะเราทำลายตัวนี้ไปเลยได้ไหมคะ
ก็
ทำลายความเข้าใจเปลี่ยนความเข้าใจใหม่อะค่ะ
เมื่อกี้ตอนพี่พิมพ์พูดว่ามันไม่มีตัวเราไม่มีจิตของเราใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่า ทิ้งที่พี่ใช้คำเมื่อกี้ว่าที่ผิดมาทิ้ง ยังจำคำนั้นไม่ได้
มันไม่แน่มันไม่ใช่ถึงกับว่าทิ้งด้วยอะค่ะ มันเหมือนกับ มันเป็นความเข้าใจอะค่ะเราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพระพุทธเจ้าสอนบอกว่าตัวเราไม่มีจิตของเราไม่มีเราต้องมั่นคงอะค่ะว่าตัวเราไม่มีนะจิตไม่มีนะสิ่งที่มันขึ้นมาทุกสิ่งอย่างอะจิตส่วนมากมันจะไปอยู่ตรงจิตอะค่ะจิตมันขึ้นมาเราก็ไปติดกับมัน แล้วเราก็ไม่ทันว่าเอ้าไหนบอกว่าตัวเราไม่มีล่ะที่เราไปเป็นเขาอ่ะมันคืออะไร คือจะแบบจะต้องแบบละเอียดกับเขานิดนึงอะค่ะว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ สงสัยไหมคะอ่ะเพิ่มนิด คือเหมือนกับว่าทำนองเหมือนกับว่า คืออย่างที่ประสบการณ์ที่เป็นจริงนะคะก็คือว่าเวลามันคิดไปอะค่ะแล้วเราอะก็หลงคิดว่าเป็นตัวเราเราคิดแบบนี้เราเป็นอย่างนี้อารมณ์แบบนี้นี่คือเราเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นมาตลอดแต่พอเราอะไม่ละเอียดหรือเราขาดสติเรารู้ไม่เท่าทัน มันก็จะไปกับเขาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป้าหมายที่พี่พูดคำแรกคือเป้าหมายในชีวิตเราไม่มั่นคงในสิ่งที่พระพุทธองค์สอนเรา ถ้าเรามั่นคงแบบเนี้ย คือเราก็บอกมันสอนมันก็ได้ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปติดอะไรเราหลงอะไรเราไปเป็นอะไร ตลอดเวลาตลอดเลยค่ะเป็นตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความคิดเราจริงๆมันเป็นเยอะมาก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาคิดสารพัดสารพัดสารพัดทุกสิ่งอย่าง แล้วเราก็ต้องมีสติให้มั่นคงมั่นคงในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ว่าท่านบอกอยู่ว่าตัวเราไม่มีตัวเราเนี่ยมันเกิดมาจากขันธ์ห้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเจอจากไข่ของพ่อกับแม่มันก็เริ่มมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วพอจิตท่านก็บอกแล้วว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราจิตมันไม่ใช่ของเราเรายึดมันไม่ได้ ถ้าเรามั่นคงสองคำเนี้ยค่ะก็พยายามบอกมันสอนมัน เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะจิตมันก็จะรู้เรื่องขึ้นมาตอนเนี้ยจิตเราอาจจะยังไม่รู้เรื่องก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะเส้นทางเดินมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ก็เหมือนอย่างความตายขอย้อนนิดนึงเรื่องความตายไปบอกใครอ่ะไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะไม่รู้หรอว่า เราจะต้องตาย นี่คือเป็นเรื่องจริงๆนะพูดไปก็ขำตัวเองนี่แหละไม่รู้เลยหรอว่าฉันจะต้องตาย ถึงวันนั้นน่ะเพิ่งจะรู้ เราจะต้องตาย เราเนี่ยนะจะต้องตาย เพราะว่าเราไม่เคยรู้ตัวเราเองเราอาจจะจำได้หรืออะไรว่ามันทุกคนต้องตายหมดแหละ ไม่มีใครอยู่อายุเท่านู้นเท่านี้เอากัน100 ปีหรือ1,000 ปีอะไรเงี้ย ทุกคนพูดไปก็รู้ว่าตายแต่จิตน่ะมันไม่เคยยอมรับเลยว่าเราจะต้องตาย ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เดินทางไปถึงจุดว่าเราจะต้องตาย มันจะรู้สึกว่ามันวางทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยมันที่เราจะคิดทำอะไรทุกสิ่งอย่างอ่ะมันแทบไม่อยากทำอะไรอีกเลย เพราะมัน เราต้องตายแล้วเราจะทำอะไร มันไม่มีอะไรต้องทำ แล้วก็ไม่มีอะไรใครได้ใครถึงใครเป็นใครอะไรทั้งนั้นไม่มีเลยจริงๆเราหลงเข้าใจผิดไปเอง คำสอนของพระเจ้าก็เลยบอกว่าอยากให้มั่นคงมั่นคงในคำสอนว่ามันเป็นแบบนี้ เราก็สังเกตตัวเองสังเกตจิตใจตัวเองจริงๆแล้วมันวนอยู่แค่นี้ค่ะไม่ใช่ใครเลยเรา เราทุกสิ่งอย่างมันเกิดมาจากอาสวะเราจริงๆเราชอบคิดแบบนี้ทำแบบนี้ติดไปกับอารมณ์แบบนี้ชอบแบบนี้ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งอย่างมันเป็นอาสวะของเราจริงๆเลยค่ะ พอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะก็คือต้องเหมือนตั้งต้นที่สัจธรรมความจริงคือ สอนจิตเหมือนสอนหมาสอนแมว คือเขา จริงๆก็คิดว่าจิตเขาก็ไม่ได้โง่นะแต่เขาแค่หลงผิด
ขออนุญาตนิดนึงค่ะถ้าพูดถึงตรงนี้ค่ะว่าจิตเราอ่ะไม่ใช่โง่ ถ้าจะให้ตอบจริงๆอะค่ะก็ตอบจากใจจริงๆอะค่ะจิตเราอ่ะโง่
หมายถึงว่าถ้าสอนแล้วมันก็หายโง่ได้
ใช่
<laughs> แบบนั้นที่จะบอกแบบนั้นใช่ไหมใช่ไหมคะพี่พิมพ์
ใช่สอนได้ค่ะสอนได้
คือเหมือนเขาสามารถเรียนรู้ได้
คือมันไม่ใช่ความจำอะค่ะคือจะพูดอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่ความจำว่าเราจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นของมันเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องมั่นคงอะว่าไม่ใช่เราตัวเราไม่ใช่ของเราแน่ๆคือหน้าที่นี้เข้าใจนะคะว่าทุกคนน่ะไม่น่าจะติดปัญหาเรื่องว่าตัวเราหรอกค่ะ
แต่ตอน
ติดปัญหาจริงๆก็คือจิตของเรา จิตของเราเนี่ยค่ะมีปัญหามาก จากประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาคือจริงๆเราไม่ได้ติดตัวเราจริงๆหรอกเราติดจิตของเรามากกว่าจิตเราคิดอย่างนั้นจิตเราเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นงั้นสารพัดสารเพก็คือเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือจิตของเราเพราะเราไม่เข้าใจว่าจิตมันไม่ใช่ของเรา
อ๋อค่ะ
มันก็เลยติดไปเรื่อยๆค่ะแต่จริงๆจุดตัดของมันน่ะมันมีนะคะว่าจิตไม่ใช่เราเนี่ย
ก็คือเหมือนเรายึดจิตเป็นเราเราเป็นจิตค่ะว่าจิตเป็นอะไรเราก็เป็นแบบนั้น
เราก็เป็นแบบนั้นมันคิดอะไรขึ้นมาก็เป็นแบบนี้มันบอกนิพพานเป็นยังไงมันคิดขึ้นมาเป็นนิพพานยังไงเราก็เป็นนิพพานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะนิพพานคือความว่างฉันก็ว่าง ค่ะ นิพพานไม่มีอะไรฉันก็ไม่มีอะไร คือมันคิดขึ้นมาค่ะว่ามันคิดขึ้นมาก่อนเนี่ยนี่คือจิตก็คือสังขารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่ คือเราต้องมั่นคงคำนี้ค่ะที่จากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาคือเรามั่นใจเลยไม่ใช่คิดแบบนี้ก็ไม่ใช่เรามันไม่ใช่ จนวันหนึ่งมันจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรา ค่ะ พอชัดเจนไหมคะ
จะถามอะไรต่อดี <laughs> จิตไม่ใช่เราเราไม่รู้จะถามอะไรเลยทีนี้
ใช่ค่ะถ้าเราคิดว่าจิตไม่ใช่เราเราก็ไม่รู้จะคิดไปทำไมอ่ะมันคิดไปก็ไม่ใช่เราอ่ะ เราจะไปค้นคว้าหาอะไรเพื่อใครเพื่อเราในเมื่อจิตไม่ใช่เราเราจะไปหาเพื่ออะไร
นั่นสิพี่พิมพ์
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ
เออ แล้วจะทำอะไรต่อ
จิตมันก็ไม่ใช่ความว่างนะ มันก็ไม่ใช่ว่างด้วยนะ ไม่ใช่ว่างด้วย ความว่างก็ไม่ใช่เราความว่างก็ไม่ใช่นิพพาน ไม่ใช่หมดค่ะ คือถ้าเราคิดว่าความว่างเป็นเราความว่างคือนิพพานก็คือเป็นเราเราได้นิพพาน มันไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่ เราต้องมั่นคงในสิ่งที่เรา พระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้าว่ามันไม่ใช่เราท่านสอนมันไม่ใช่เรา ไม่มีตัวเรา ไม่มีเราไม่มีจิตเราของเรา อย่างนี้ค่ะ คือหลงอะหลงได้ไม่เป็นไรค่ะจิตมันยังไม่รู้จักหรอกจิตมันยังไม่รู้อะค่ะว่า ความจริงอะคืออะไรแต่เราต้องสังเกตค่ะสังเกตแล้วก็บอกเขาเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวเขาก็จะรู้เอง เดี๋ยวเขาจะรู้เองค่ะ
หลวงตาช่วยหนูหน่อย หนูจะถามอะไรต่อดี
ก็ว่าชัดเจนหมดแล้ว พิมพ์ก็พูดชัดเจนหมดแล้ว ไม่มีอะไรไม่ชัดเจน
เขาค่ะนะคะคือไม่ต้องสงสัยอะค่ะแล้วไม่ต้องพยายามอะค่ะ ไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไรให้เป็นอะไรอะค่ะ ถ้าทำก็ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทำเพื่อเรา จริงๆมันไม่ใช่เราอะค่ะ
หนูขอยืมตัวพี่พิมพ์กลับไปบ้านหนูด้วยได้ไหม หนูหลงพี่ เดี๋ยวหน้าพี่พิมพ์ไปแบบว่ามันไม่ใช่เรา ให้พี่พิมพ์ไปเขกหัวที่บ้าน
ไม่ใช่ เขากาค่ะคือจริงๆอะคำว่าไม่ใช่เราอะมันก็ไม่ใช่มาพูดว่านี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราอันนั้นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เรามันก็ไม่ใช่อีกอะค่ะ คือเหมือนกับว่า มันต้องรู้อยู่ในจิตเลยอะค่ะว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ มั่นคงเลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
ก็คือเชื่อสัจธรรมไปเลยไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบอกไปจนกว่ามันเขาจะรู้อะค่ะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันจะขึ้นมาหลอกเขาจะขึ้นมาหลอกเราอะไอ้นี่ใช่มันก็จะมีใช่นะมันขึ้นบอกนี่ใช่ใช่ ถ้าเรามีสติขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
มันไม่ต้องไปดูไตรลักษณ์ด้วย
มันไม่ใช่ไม่
ใช่ไหมคะ
นี่คือจากประสบการณ์คือที่ผิดมาผิดเพราะว่ามันใช่ไงคะไอ้นี้ใช่ไอ้นี้ใช่ไอ้นี้เราโกรธเราโมโหเราทุกสิ่งอย่างคือเราทำไมต้องเป็นเราเราเราทุกอย่างมันมีเราอยู่ในนั้นแค่เริ่มต้นพูดก็คือเราเราเราจริงๆอะค่ะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรานี่ไม่ใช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 ่ฉัน
อ่าใช่ อ๋อ
แกคิดของแกเองอะไรเงี้ยแล้วแต่คำพูดอะค่ะจะพูดแกคิดของแกเองไม่เกี่ยวกับฉันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันเหมือนกับว่า
ที่ใช้ก็ใช้กับตัวเองแบบนี้ค่ะว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เหมือนกันรู้ชัดไปเลยรู้แก่ใจไปเลยว่ามันไม่ใช่
ก็คือไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
หลวงตา มันตามเมตตาต่อได้ไหมเจ้าคะ
ไอ้หญิงเนี่ยตั้งตรงนี้ก่อนพิมพ์ยังไม่ต้องเข้าไปตรงนี้ ไอ้หญิงเนี่ยไปตั้งไว้ที่ตัวเรา แต่เวลาพิมพ์ก็พูดเนี่ยมันคือ มันเลยความเป็นตัวเรา
เลย ตัว
จนไปไม่ที่หมายเลยไม่มีว่า ตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เลยไปไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเลยตัวเราไป
อืม
แต่หญิงเนี่ยพยายามจะเอาตัวเราเนี่ย ให้เลยตัวเราไปแล้วมาบอกกับตัวเราว่าเนี่ย ไอ้ความคิดก็รู้สึกเป็นตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ความคิดตัวเราไม่ใช่ตัวเรา แต่หญิงอะไปแอบหมายไว้ในใจว่าไอ้ที่เราพูดพยายามบอกแบบนี้ว่าความคิดความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่ตัวเราความคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเราความคิดว่าจิตหรือใจเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราตัวเราไม่มี แต่ในใจลึกๆอ่ะ มันแอบซ้อนไว้ว่า ถ้ามันยอมตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเนี่ย จะพ้นจากตัวเราไป แล้วก็หญิงก็ขณะที่พิมพ์ก็พูดเนี่ยหญิงก็คิดตลอดเวลา เราทำยังไงเราจะพ้นจากตัวเราไป เราจะได้ทำไงเราจะเห็นว่าเราไม่ใช่ตัวเรา ทำไงเราจะเห็นว่าจิตของเราเนี่ยไม่ใช่จิตของไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่จิตของเราทำไงเราจะเห็นความจริงอย่างนี้ทำไงเราจะเห็นความจริง มันก็อยากจะมีตัวเราไปเห็นความจริงว่าความเป็นเนี่ยร่างกายจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราให้ได้ ก็คือถ้าเมื่อไหร่เราเห็นว่า ร่างกายจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราแล้วเราจะ จุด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 จะอะไร จะนิพพาน
เมื่อกี้พอหลวงตาพูดก็ถามแล้วเราจะเห็นตัวเราได้ยังไง
ใช่ไหม ความจริงอ่ะความคิดความปรุงแต่งเป็นเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากเป็นอย่างเขาเราอยากเข้าใจอย่างเขาเราอยากให้พ้นจากตัวเราเราอยากจะให้พ้นจากจิตของเราเราอยากนิพพานอันนี้มันเป็นสังขารปรุงแต่ง ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแต่ใจแท้ๆมันเปรียบเหมือนเป็นท้องฟ้ามันคนละธรรมชาติกันเลย แต่เราอะ กลับไปเข้าใจผิดคาดหมายที่จริงว่า ถ้าเราไม่ยึดความคิดความรู้สึกปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นตัวเราเป็นตัวเราเป็นจิตของเราเป็นจิตของเราเดี๋ยวเราจะไปเป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่า เราจะไม่เป็นฟ้าแลบฟ้าร้องแล้ว เราไม่อยากเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแต่เราอยากไปเป็น ความไม่มีตัวเราคือท้องฟ้าใจที่เป็นท้องฟ้า ที่ว่างเปล่า ก็กลายเป็นว่า เราอะจะไปเอาความว่างเปล่า แต่จริงอะเราจะไปเอาความว่างเปล่าไงเราก็คิดอยู่ในความเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยไม่เป็นใจได้หรอกไม่ได้เป็นท้องฟ้าได้หรอก เข้าใจไหมเนี่ย